หลายคนบอกว่า ปะการังเคนย่าทรีชอบปักชำกิ่งในตู้นะครับ
อืม
เป็นการปักชำ อะไรประมาณนี้ ควรจัดการอย่างไรดีครับ?
อืม ๆ ครับ ก็ไม่ต้องจัดการอะไร เออ คือคำว่าปักชำเนี่ยมันอาจจะมาด้วยคำว่า
อืม
การเจริญเติบโต
แตกหน่ออะไร
ใช่แตกหน่อ อา ผมใช้คำนั้น เออ ใช้คำนั้นก็ดีกว่า
แตกหน่อ
แตกหน่อ
ครับ
ใช่ ก็คือแตกหน่อเองของเขาเอง หรือว่าเขาอะก็ไปติด อ่า เขาอาจจะนะ มันคือบางครั้งเนี่ย KenyaTree อะครับ มันจะโน้มตัวไปแปะ ไม่ว่าจะเป็นกระจก ไม่ว่าจะเป็นตัวฐาน
ครับ
หรือว่าเป็นหินอื่นๆ
อืม
อ่า ในตู้เนี่ย มันก็จะแบบไปติดได้
ครับ
สักพักหนึ่งปุ๊บ เขาก็จะขึ้นต้นใหม่ หรือว่าอีกในกรณีหนึ่งเนี่ย เขาก็คือต้องการเจริญเติบโตเอง อา ก็คือสลัดตัวขนเขาเอง หรือว่าสลัดตัว ตัวตน ตัวต้นเขา อ่า ไปติดอยู่ แล้วก็เจริญเติบ เป็นต้นใหม่ อา ก็คราวเนี้ยอยู่ที่ว่า